ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มค่ะห้าห้าทุ่มที่นอร์เวย์ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าค่ะทุกคน มานั่งคุยกันพรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะเดี๋ยวเมื่อคืนนี้นะคะลีให้ดูบรรยากาศตอนอ่าใกล้เที่ยงคืนเดี๋ยววันนี้ค่ะตื่นเช้ามาแล้วลีจะให้ดูบรรยากาศค่ะที่นอร์เวย์เนี่ยร้อนมากตอนนี้ร้อนมากค่ะตอนนี้ก็ประมาณอ่ายี่สิบ สิบแปดองศาสิบเก้าองศานี่ก็คือตอนสี่โมงเช้านะคะ เดี๋ยวลีจะให้ดูบรรยากาศร้อนของที่นอร์เวย์เนี่ยเป็นยังไงมันร้อนแบบแห้งๆอะค่ะร้อนแบบหญ้าตายแห้งเดี๋ยวลีจะให้ดูนะคะสนามหญ้าลีจากที่เป็นสีเขียวนะตอนนี้ก็คือ กรอบเลยค่ะคือเมื่อวานนี้ลีไปลองจับดูเนาะไปถอนหญ้าดูนี่ก็คือกรอบแห้งเลยไม่รู้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ทุกปีทุกปีก็คือสนามหญ้าก็คงเกลี้ยงค่ะไม่มีหญ้ามีแต่ดินแห้งๆเดี๋ยวลีจะให้ดูค่ะ อีตรงส่วนที่มันมีอ่าต้นไม้ใหญ่ๆนะตรงใต้ร่มอ่ะมันก็ยังเขียวอยู่นะคะตรงนี้มันยังเขียวอยู่ นะคะ เพื่อนๆดูตรงหลังบ้าน ตรงที่มันมีหลังคาอยู่อะตรงร่มเนี่ยมันจะเขียวนะแต่ตรงที่มันโดนแดดตลอดเนี่ยมันก็จะเริ่มไหม้แล้วค่ะเริ่มไหม้ <laughs> เริ่มแห้งแล้วค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะนอร์เวย์ นี่ค่ะพระอาทิตย์กลางหัวเลยค่ะทุกคน สงสารน้องหมาค่ะเขาขี้ร้อนลีต้องเปิดพัดลมให้ตลอดเลย ลีก็เดินวนไปวนมาในครัวเนี่ยแหละค่ะไม่รู้จะกินอะไรอาหารเช้าก็ได้กาแฟแก้วหนึ่ง แฟนนะคะแฟนลีเข้าออสโลค่ะวันนี้หยุดแต่ว่าเขาไปไปไหว้หลุมศพหลานเขาเนาะหลานเขาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว ก็ ลีเข้าบ่ายค่ะก็เลยไม่ได้ไป เขาก็ขโมยกินครัวซองของลี ลีกะว่าเมื่อวานซื้อครัวซองมาสองชิ้นกะว่าจะกินตอนเช้า ตอนนี้ก็หายไปในพริบตาคือแฟนลีจัดการเรียบร้อยค่ะ ก็คืออย่างที่ลีบอกนะ สนามหญ้ามันแห้งแล้วกฎหมายที่นอร์เวย์นะคะ แล้วแต่อำเภอมันจะต่างกัน การรดน้ำนะคะ การรดน้ำมันก็จะมีกฎ มันก็จะมีข้อห้ามอีกค่ะ การรดน้ำของของที่นอร์เวย์เนี่ยที่บ้านนะ ในสวนอะไรเงี้ย ในสนามหญ้าอย่างเงี้ย มันจะดูที่ตามอักษรนะคะ อย่างอักษรของลีเนี่ยตัว S เนี่ยมันก็จะตรงกับวันพุธหนึ่งอาทิตย์เนี่ยลีสามารถรดน้ำได้สองวัน แล้วก็แฟนลีก็เหมือนกันรวมกันแล้วก็คือสี่วันต่ออาทิตย์ แต่การรดน้ำที่นี่เราจะไม่ใช้สายยางนะคะ ผิดกฎหมาย เราจะไม่ใช้สายยาง แล้วก็ลากไปแล้วก็รดน้ำในสนามหญ้านี่คือผิดนะคะ ถ้าจะรดน้ำก็คือเราจะใช้การรดน้ำเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กาเหรอที่ เออฝักบัวบัวเหรอ เออเออนั่นแหละนะลีก็จำไม่ได้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวลีจะให้ดู ไม่ใช่ว่าดัดจริตนะคะ ลีไม่ค่อยได้ใช้เขาเรียกว่าฝักบัวเหรอ เอออะไรอ่ะทุกคนนึกนึกไม่ออกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะมีเหมือนฝักบัวไปรดน้ำ เออ นั่นแหละ ให้ให้ใช้อันนี้ได้ค่ะรดรดน้ำตามสนามหญ้าอะไรเงี้ยได้ แล้วก็รดน้ำตามอดอกไม้ที่เราปลูกตามกระถางอย่างเงี้ยให้ใช้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราปลูกหญ้าใหม่เนี่ยปลูกหญ้าใหม่เนี่ยเราต้องติดต่อทางอำเภอก่อนขอเรียกขอขออ่ายื่นคำร้องก่อนนะคะว่าเราเออเพิ่งปลูกหญ้าใหม่นะต้องการน้ำอะไรเงี้ยเราถึงสามารถรดได้แต่มันก็ยังมีบุคคลที่ยังแอบเนาะแอบรดน้ำอยู่ใช้สายยางรดน้ำลีก็เหมือนกันค่ะเป็นบางครั้งบางคราวก็คือ หน้าบ้านลีอ่ะมันจะมีก๊อกน้ำเนาะมันก็จะมีสายยางอ่ะ แล้วจะให้ลีเอาน้ำใส่ฝักบัวแล้วไปยืนรดมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมลีก็แอบแอบค่ะมันก็ก็ไม่ไม่ถูกต้องนะคะไม่ไม่ถูกกฎหมายนะก็แอบแอบทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะไม่ใช่เป็นเฉพาะบ้านเราทุกบ้านนะคะถ้าต้นไม้ตายบ้านเราก็ตายด้วยก็ ก็เป็นเหมือนกันทุกบ้านค่ะเวลาลีเดินผ่านไปเนี่ยสนามหญ้าเนี่ยแห้งกับทุกบ้านเลยมันร้อนแบบอ้าวร้อนแบบแห้งแล้งอะค่ะไม่ได้ร้อนมีลมนะคะลมแบบแห้งๆอะค่ะถ้าใครอยู่ที่นอร์เวย์ก็จะรู้ ก็เป็นอย่างนี้มาทุกปีนะคะเรื่อยๆ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันคือบรรยากาศมันเปลี่ยนเนาะมันก็คือ ภูมิอากาศมันเริ่มเปลี่ยนละ ก็หน้าหนาวไม่แน่นะหิมะอาจจะไปตกเมืองไทยในอนาคตค่ะ ที่นี่อาจจะไม่มีหิมะแล้ว คือภาคใต้นอร์เวย์เนี่ยน้อยแล้วนะหิมะไม่เยอะค่ะ ตกก็ตกมาตุ้มเดียวเลย แล้วก็หยุดไปเลย ก็ ปีนี้ลีตักหิมะสองครั้งค่ะ ที่บ้านลีนะ เมื่อก่อนเนี้ยตักไปเหอะ สี่ห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งต่อปีนี่ตักมันเกือบทุกวัน แต่ตอนนี้ก็คือในรอบช่วงฤดูหนาวเนี่ยลีตักหิมะแค่สองสองวันเอง เพราะว่ามันร้อนมันละลายเร็วมาก ก็เนี่ยค่ะลีมาเล่าสารทุกข์สุขดิบคนที่อยู่นอร์เวย์นะ ก็จะรู้ค่ะว่าว่า ว่ามันร้อนร้อนยังไง เดี๋ยวลีต้องเอาอ่างน้ำเนี่ยมา มา เติมน้ำนะคะ แล้วก็อาบเหมือนเหมือนที่ลีทำไว้เดี๋ยวลีให้ดูคลิปนะเออลีมันร้อนมากค่ะปีนั้นลีต้องซื้อซื้ออ่างน้ำพลาสติกอะเนาะแล้วก็มาสูบลมใส่แล้วก็เติมน้ำแล้วก็อาบที่ระเบียงเดี๋ยวลีจะให้ดูค่ะตอนนั้นร้อนมาก ช่วงนี้อันตรายค่ะ อันตราย อันตรายยังไงคะ กระเป๋าตังค่ะ กระเป๋าตังช่วงนี้ต้อง save ดีๆ อันตรายกับตัวเอง เพราะว่าเพื่อนๆที่อยู่นอร์เวย์นะคะ คนนอร์เวย์เนี่ยช่วงเนี้ยวันที่ สิบสองเนี่ยใครที่ทำงานอำเภอนะ ใครที่ทำเออใครที่ทำงานรัฐบาลนะ เงินเดือนจะออกวันที่ทุกวันที่ สิบสอง สิบสอง มิถุนาเนี่ยเป็นวันที่ทุกคนรอคอยค่ะ คนที่ทำงานนะ รอคอยก็คือเงิน holiday ออก เงิน holiday ออกนะคะ ลีเพิ่งได้รับเมื่อวานเย็นนี้เองก็ ก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์ค่ะเพราะลีคิดว่าลีจะได้ไม่ไม่มากนะ เพราะว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วลีทำงานน้อยมากเพราะลีไปเที่ยวตลอดเลย ปีที่แล้วไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ค่อยได้ทำงาน ก็คิดว่าจะได้เงิน holiday น้อย เพราะว่าเงิน holiday เนี่ยเราคิดจากปีที่แล้วที่เราทำงานทั้งปีมาจ่ายให้ปีนี้ ก็ผิดคาดค่ะ ได้ ได้มากกว่าที่คิดมากกว่าที่คิดแบบ เท่าตัว ไม่ใช่เท่าตัวคือคือได้มากกว่า กว่าที่คิดว่างั้นเถอะ ไม่คิดว่าจะได้มากขนาดนี้ก็ตอนนี้ก็ระวังกระเป๋าตังค์อยู่ค่ะ ระวังก็คือ ใช้อย่าง มีคุณค่า <laughs> ใช้อย่างมีคุณค่าค่ะ เห็นเพื่อนๆที่ทำงานนั่งดูแล้วโอ้ยเปิดโปรแกรมแล้วค่ะ เปิดเน็ตอ่าเปิดออนไลน์แล้วค่ะว่าเออแผนว่าจะซื้ออะไรอันนู้นอันนี้นั้นเนาะลีจะไม่ซื้อค่ะ เพราะว่าปีนี้เป็นวันเกิดแฟนลีค่ะห้าสิบปี ครบ ห้าสิบ ปีวันเกิดแฟนลีกลางเดือนหน้า ปลายเดือนหน้าค่ะ ปลายเดือนกรกฎาก็จะ ลีตั้งใจว่าจะซื้ออ่าเป็นอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นการ์ดเป็นการ์ดอ่า เซอร์ไพรส์แฟนค่ะว่า อ่าจะไปลีจะจองสถานที่ท่องเที่ยวไว้หนึ่งที่กะว่าเป็นอ่าในยุในยุโรปเนี่ยแหละค่ะในยุโรปเนี่ยแหละค่ะไปสถานที่ที่มันไม่ไกลนักเพราะว่าวันหยุดเราอาจจะไม่ตรงกันก็ต้องดูก่อนก็ลีตั้งใจจะให้การ์ดแล้วก็ซื้ออ่าซื้อตั๋วแล้วก็จองที่พักนะคะแล้วก็ไปพักผ่อนกันเป็นวันเกิดของเขา แล้วก็ปีหน้าก็เป็นวันเกิดของลีด้วยเดือนมกรานะก็อาจจะ แพ็คพร้อมกันเลยก็คือวันเกิดเขาวันเกิดเราก็คือ ไปเที่ยวด้วยกันเนาะเพราะว่าปีนี้ลีไม่มีวันหยุดแล้วค่ะมีแต่ว่าวางแผนว่าจะไปที่อื่นแทนก็ก็เลย drop ไว้นะคะวันเกิดแฟนก็จะไปกินมื้อเที่ยงกันแล้วก็ แล้วก็อาจจะเป็นปลายปีหรือปีหน้าเนาะก็ไปเที่ยวกันเป็นฉลองให้เขานะคะเพราะว่าคนนอร์เวย์เนี่ยอายุครบสามสิบปีห้าสิบปีหกสิบปีหรือแปดสิบปีเนี่ยเขาจะฉลองใหญ่ฉลองครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเขาจะทำการฉลองใหญ่เลยคือตอนนี้แฟนลีครบห้าสิบเนาะก็ ก็จะ ฉลองนะคะกับครอบครัวเขาก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ลีมาแบบไม่มีสาระค่ะมาพูดคุยกันแล้วก็เดี๋ยวไม่อยากห่างหายจากกล้องไปนานพอพอมันห่างหายแล้วเนี่ยมันก็จะเคยตัวเคยชินมันก็จะห่างไปตลอดก็พยายามที่จะกลับเข้ามา ช่วงนี้ก็อากาศร้อนอย่างที่บอกก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะแล้วก็ ลีอ่ะไปเล่นไปเล่นน้ำทะเลได้นะเพราะว่าทะเลมันอยู่ไม่ไกลแต่ว่าน้ำทะเลมันหนาวน้ำทะเลมันในน้ำอ่ะมันเย็นบรรยากาศ ข้างข้างบนเนี่ยมันร้อนแต่ถ้าลงในน้ำเนี่ยมันจะเย็นมากก็ก็เนี่ยค่ะลีมาพูดคุยทักทายค่ะแล้วก็เดี๋ยวไม่รู้จะกินอาหารเช้าอะไรก็จิบกาแฟไปก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกๆคนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอในคลิปหน้ากลับมาเจอกับลีคลิปหน้าอีกนะคะแล้วก็ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะไปแล้วค่ะ